สวัสดีค่ะมยุรีชวนชมนะคะ วันนี้เราขออนุญาตมาคุยกันในเรื่องของหลักสูตรธุรกิจแฟรนไชส์กับการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า พี ดี พี เอ นะคะ หลายท่านทราบอยู่แล้วนะคะว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเป็นกฎหมายใหม่ที่เพิ่งมีผลบังคับใช้ในประเทศไทยเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ และมีผลกับธุรกิจในหลาย ๆ ธุรกิจด้วยนะคะ ธุรกิจใดก็ตามที่มีการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลทั้งของลูกค้าของพนักงานนะคะ ท่านจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า พี ดี พี เอ นี้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะขออนุญาตมาคุยกันในประเด็นของธุรกิจที่เป็นแฟรนไชส์นะคะขออนุญาตเข้าไปที่ตัวเนื้อหานิดนึงนะคะ ก่อนเนื้อหาขออนุญาตโฆษณาตัวเองนิดนึงนะคะมยุรีนะคะ background ของมยุรีจริงๆก็คือจบมาทางด้านเกี่ยวกับทาง business นะคะแล้วก็อยู่ในหมวดของ business สนใจด้านกฎหมายจึงได้มาอ่านในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแล้วก็อ่านไปถึงตัว จี ดี พี อาร์ ด้วยนะคะเหล่านี้ก็จะเป็น cert ต่างๆนะคะที่ได้มานะคะกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้เป็นกฎหมายเดี่ยวๆนะคะเวลาที่ท่านอยู่ใน sector ไหนหรือทำธุรกิจธุรกรรมประเภทไหนท่านจำเป็นที่จะต้องรู้ในเรื่องของเอ่อการทำธุรกิจของท่านด้วยนะคะอย่างเงี้ยมิยุรีอยู่ใน business มิยุรีก็จะเรียนตัว data analytics ด้วยเรียนตัวอื่นๆด้วยเพื่อมาประกอบการอธิบายในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเรื่องของสภาคุณวุฒิวิชาชีพนะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะท่านสามารถติดตามได้ถ้าท่านสามารถที่จะอธิบายได้นะคะและท่านเป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้นะคะก็ดูในเรื่องของตัวสภาสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพได้นะคะ วันนี้ภาพรวมนะคะในเรื่องของการอธิบายกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่มีผลกระทบต่อธุรกิจแฟรนไชส์นะคะหลักสูตรนี้เป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะคะไม่ใช่เป็นตัว principal เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่พอมีฐานความรู้ทางด้าน พี ดี พี เอ มาแล้วจะต่อยอดได้เร็วนะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดยังไม่เคยอ่าน พี ดี พี เอ มาเลยนะคะขออนุญาตแนะนำให้ท่านอ่าน principle อีกครั้งหนึ่งหรือว่าดู e-learning ของเรานะคะเรามีเรื่องของหลักการและ fundamental อีกหมวดหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าบทที่หนึ่งจะขออนุญาต recap ตัวสำคัญสำคัญให้นะคะสักสี่หมวดหมู่นะคะแล้วก็บทที่สองจะไปในเรื่องเข้าถึง business model ของตัวแฟรนไชส์นะคะ รวมถึงข้อที่สามหมวดที่สามกับบทที่สี่นะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะจริงๆมันเป็นเรื่องของ e-learning นะคะก็อยากให้ท่านเข้าใจนะคะฟังเพลินๆและทำความเข้าใจกับตัวกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในธุรกิจของท่านด้วยนะคะและถ้าท่านเข้าใจและธุรกิจท่านไม่ได้มีความซับซ้อนในการใช้ Data มากท่านอาจจะนำบทเรียนตัวนี้ค่ะไปสามารถใช้ได้ในการประยุกต์ใช้กับงานและก็กิจกรรมของท่านได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะคะเป็นแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ท่านอาจจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของหมวดของการทำเวิร์กช็อปในเรื่องของการปฏิบัติตามเอกสารต่างๆนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแนะนำอย่างง่ายไปก่อนนะคะ